กลับมาพบกับรายการสนามกฎหมายนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกรณีปัญหา การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและความพยายามในการ ปิดเว็บไซต์ปิดสื่อสารมวลชน อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับว่า ตี 4ของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 48 เพื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการใช้พรก.ฉบับนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างผมขออนุญาตเท้าความสักนิดนึงครับว่าพรก. 48 เนี่ยเขามีลำดับการ ใช้ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง หลายคนพูดกันว่านี่คือการประกาศพรก.ฉุกเฉินและก็เรียกร้องให้ยกเลิกพรก.ฉุกเฉินผมย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นการใช้ภาษาปากที่ติดปากกันโดยที่ไม่ตรงนะครับ พระราชกำหนดฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ปี 48 แล้วเมื่อออกมาแล้วก็มีการเอาไปอนุมัติกันที่สภารัฐสภามันทำให้พรก.ฉบับนี้เทียบเท่าพระราชบัญญัติไปเรียบร้อยแล้ว กฎหมายฉบับนี้มีใช้ตั้งแต่ปี 48 แล้วเมื่อไรก็ตามที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีก็จะพิจารณาและตัดสินใจใช้พรก.ฉบับนี้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นครั้งๆไป ดังนั้นเวลาเราพูดกันว่านายกประกาศพรก.ฉุกเฉินจึง เป็นการใช้คำพูดที่ผิดนะครับจะต้องใช้คำพูดว่า นายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือให้ละเอียดไปกว่านั้นก็คือนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดปี 48 นะครับไม่ใช่นายกประกาศพรก.มิใช่เรียกร้องให้นายกยกเลิก ประกาศพรก.นะครับดังนั้นนี่คือ ข้อเท็จจริงที่ควรจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนทีนี้พอพระราชกำหนด 48 มันใช้มาตั้งนานแล้วเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น นะครับจะทำอย่างไรนะครับพระราชกำหนดปี 48 เนี่ยนะครับคือการให้อำนาจ แก่นายกรัฐมนตรีว่าเมื่อมีกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนายก มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อประกาศไปแล้วอำนาจก็จะไปรวมศูนย์อยู่ที่นายกรัฐมนตรี มีอำนาจในการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนมากกว่าปกติ นะครับกระบวนการขั้นตอนของมันมีแบบนี้ครับ 1. ต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นก่อน นิยามของสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นอย่างไรเขียนเอาไว้อยู่ในพรก.ฉบับนี้เรียบร้อยถ้าหากข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีประเมินว่านี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนายกรัฐมนตรีก็จะ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งมี2แบบครับ แบบปกติทั่วไปก็คืออาศัยอำนาจตามมาตรา 5 ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ยังประกาศอยู่นะครับเพื่อมาจัดการปัญหาโควิด -19 หรือแบบที่2คือนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงอันนี้อาศัยอำนาจตามมาตรา 11 ซึ่งตอนนี้กำลังประกาศอยู่ในกรณีต้องการนำมาจัดการกับผู้ชุมนุม นะครับเพราะฉะนั้นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉบับนี้จึงมี2แบบแบบปกติมาตรา 5 แบบร้ายแรงมาตรา 11 2แบบนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าแบบมาตรา 5 ก็มีอำนาจพิเศษแต่แบบมาตรา 11 มีอำนาจพิเศษเพิ่มไปกว่าเดิมอีก นะครับเช่นการคุมตัว7วันเช่นการเข้าไปตรวจสอบโทรศัพท์การสื่อสารจดหมายต่างๆหรือแม้กระทั่ง อำนาจในการเรียกให้ทหารเข้ามาช่วยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นต้นนะครับนี่คืออำนาจที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมีแบบปกติตามมาตรา 5 และแบบร้ายแรงตามมาตรา 11 เมื่อนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามนายกรัฐมนตรีก็จะต้องออกข้อกำหนดตามมาครับอันนี้ใช้มาตรา 9 ออกข้อกำหนดเพื่อที่จะบอกว่าในช่วงเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น เจ้าหน้าที่ต่างๆจะมีอำนาจทำอะไรบ้างจะออกมาตรการอะไรได้บ้าง นะครับจะต้องออกข้อกำหนดนี้ออกมาหลังจากนั้นนายกก็จะไปต้องตั้งหัวหน้าข้าราชการคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นหัวหน้านะครับผู้รับผิดชอบในทั้งหมดนี้ในเหตุการณ์นี้อันนี้มาตรา 7นะครับวรรค 3และวรรค 4นะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่า บางครั้งบางคราวก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในชุดรัฐบาลก่อนๆแล้วก็ตั้งผู้บัญชาการทหารบกเป็นหัวหน้ารับผิดชอบครั้งนี้นายกรัฐมนตรีตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบนะครับ นายกจะตั้งรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่เป็นคนกำกับ นะครับการใช้อำนาจในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินสมัยก่อนตอนสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ตั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่นี้รอบนี้ พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีก็ตั้งพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมารับหน้าที่ตรงนี้แทน นะครับอันนี้อาศัยอำนาจตามมาตรา 7 หลังจากนั้นครับเมื่อมีการประกาศการฉุกเฉินแล้วออกข้อกำหนดแล้ว นะครับแต่งตั้ง <coughs> ผู้อำนวยการหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว แต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีเข้ามารับผิดชอบกำกับดูแลแล้ว ต่อมาครับขั้นตอนสุดท้ายบรรดาผู้รับผิดชอบเนี่ยหัวหน้าผู้รับผิดชอบหัวหน้าศูนย์อำนวยความสงบหัวหน้าศูนย์จัดการสถานการณ์ฉุกเฉินสุดแท้แต่จะตั้งชื่อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ ตั้งผบ.ทบ.มาตั้งผบ.ตร.มาหรือตั้งใครมาก็ตามเขาก็จะไปมีอำนาจออกประกาศหรือออกคำสั่ง ในรายเฉพาะเจาะจงเป็นกรณีกรณีไป นะครับเช่น อาศัยอำนาจตามข้อกำหนดนี้มาออกประกาศออกคำสั่งอาศัยอำนาจตามข้อกำหนดที่นายกออกมาเพื่อมาออกประกาศออกคำสั่งเป็นรายกรณี นายกออกข้อกำหนดว่าในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินมีอำนาจห้ามสื่อสารมวลชนเสนอข่าว ฝ่ายปฏิบัติการหัวหน้าผู้รับผิดชอบศูนย์ นะครับในการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินก็เอาข้อกำหนดนี้มาใช้เป็นฐานในการออกคำสั่งห้ามสื่อเผยแพร่ห้ามสื่อรายนั้นรายนี้เผยแพร่ห้ามสื่อนั้นเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตห้ามเดินทางเข้าอาคารนั้นอาคารนี้ในเวลาใดห้ามรถไฟฟ้าวิ่งในเวลาใดต่างๆนี่คือขั้นตอนของมัน ผมสรุปให้ท่านลองติดตามดูนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนายกออกข้อกำหนดว่าในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินทำอะไรได้บ้าง นะครับนายกตั้งคนมารับผิดชอบ ศูนย์การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินนายกตั้งรองนายกมากำกับดูแลแล้วก็บรรดาพวกหัวหน้าศูนย์ นะครับก็ไปออกประกาศคำสั่งเป็นรายเฉพาะกรณีกรณีไปนี่คือลำดับขั้นตอนการใช้กฎหมายฉบับนี้การใช้พรก.ปี 48 ทีนี้ครับ ถ้าเราลองมาดูกรณีที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็พยายามทำแบบนี้ตามขั้นตามก่อนเราจะเห็นได้ว่าตี 4ในวันที่15ตุลาคมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก่อน1ฉบับแบบร้ายแรงอาศัยตามมาตรา 11 ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาวันที่15ตุลาคมเช่นเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็อาศัยอำนาจตามมาตรา 9 ในการออกข้อกำหนดขึ้นมาว่าในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนี้มีอำนาจอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ตั้ง ศูนย์ขึ้นมาศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งส่วนนี้ก็เรียกกันเป็นชื่อย่อว่า กอรชนะครับกไก่ออ่างรอเรือชอชิงนะครับโดยมีผบ.ตร.เป็นหัวหน้าศูนย์นี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ตามมาด้วยอะไรครับ ตามมาด้วยผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขในฐานะหัวหน้าก็ออกประกาศคำสั่งมาเป็นเฉพาะกรณีเป็นเรื่องเป็นราวเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น สื่อต่างๆที่จะต้องถูกปิดนะครับหรือว่าเรื่องห้ามเดินทางให้รถไฟฟ้าห้ามวิ่งห้ามคนเข้าไปในอาคารสถานที่ใดในห้ามรถวิ่งผ่านในถนนเส้นใด นะครับนี่คือขั้นตอนของการใช้กฎหมายฉบับนี้ ทีนี้ลองมาดูปัญหาครับไอ้พรก.ปี 48เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะครับและจนวันนี้10 กว่าปีแล้วเราก็ยังไม่ได้แก้ไขมัน ผมสรุปมานะฮะปัญหาของพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆประเด็นที่1ครับ ตอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราไม่มีระบบตรวจสอบถ่วงดุล เรามอบอำนาจ ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารเป็นคนประเมินเป็นคนตัดสินใจเองว่าตอนนี้ฉุกเฉินแล้วต้องประกาศ ตอนนี้ยังไม่ฉุกเฉินยังไม่ประกาศนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนประเมิน ว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันวุ่นวายขนาดไหนแล้วต้องประกาศไหมเสร็จแล้วเมื่อประกาศก็เอาเข้าคณะรัฐมนตรี นะครับไม่มีระบบตรวจสอบถ่วงดุลนะครับมีแต่เพียงว่า ประกาศแล้วใช้กี่วันถ้าหมดเวลาก็ต่อ ก็เอาเข้าครม.หมดเวลาก็ต่อหมดเวลาก็ต่อเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไป โดยที่ต่อเนี่ยนะครับก็เข้าที่ประชุมครม.ก็ต่อ เท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่าสภาผู้แทนราษฎรไม่มีโอกาสตรวจสอบถ่วงดุลเลยว่าการประกาศการฉุกเฉินนั้นมันฉุกเฉินจริงจนต้องประกาศหรือไม่ สภาตรวจสอบไม่ได้เลย อย่าว่าแต่การ ตรวจสอบเพื่อจะบอกว่าให้ยกเลิกประกาศการฉุกเฉินเลยครับแค่เปิดอภิปรายกันยังทำไม่ค่อยได้เลย นะครับทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับในระบบกฎหมายต่างประเทศที่เขาเอากฎหมายการฉุกเฉินมาใช้กันเนี่ยเขาจะมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลครับ ระบบตรวจสอบถ่วงดุลโดยสภาเช่นคุณประกาศไปแล้วฉุกเฉินมันมีความจำเป็นเร่งด่วนรัฐบาลต้องประกาศฉุกเฉินทันทีเมื่อประกาศไปแล้วครบกี่วันต้องเอามาให้สภารับรอง เช่นผ่านไป7วัน15วันคุณต้องรีบเอากลับมาให้สภา approve ถ้าสภาไม่เห็นชอบประกาศการฉุกเฉินก็จะสิ้นผลลงถ้าเห็นชอบก็ได้ไปต่อ นี่คือระบบที่ต่างประเทศเขาทำกันแต่พรก.48 ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยพูดแต่เพียงว่านายกประกาศแล้วเอาเข้าครม.จะประกาศกี่เดือนว่าไปเมื่อครบเวลาก็มาต่อที่ครม.ต่อที่ครม.สภาตรวจสอบ แสดงความไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นชอบกับการประกาศการฉุกเฉินไม่ได้เลยไม่มีอำนาจเหล่านี้ นะครับ ยังไม่มีระบบตรวจสอบเรื่องนี้ครับองค์กรตุลาการครับ เวลานายกตัดสินใจว่าเฮ้ยตอนนี้มันฉุกเฉินแล้วประกาศไป เกิดประชาชนบอกไม่เห็นด้วยนี่ยังไม่ฉุกเฉินโต้แย้งไปที่ศาล ศาลก็มักจะบอกว่าตรงนี้เป็นแดนวินิจฉัยของฝ่ายบริหารอย่างแท้จริงศาลเข้าไปยุ่งไม่ได้เป็นการตัดสินใจประเมินสถานการณ์หน้างานว่ามันฉุกเฉินแล้วศาลก็จะไม่เข้าไปล้ำแดนดุลพินิจตัดสินใจ ของตัวนายกรัฐมนตรี ในขณะที่ระบบเรื่องนี้ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาพยายามเอาองค์กรตุลาการเข้ามาถ่วงดุลครับ ก็คือว่าถ้านายกประกาศการฉุกเฉินไปแล้ว ผ่านไป เช่นผ่านไปแล้ว1เดือน2เดือน3เดือนก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนที่เกี่ยวข้อง หรือเปิดโอกาสให้ ศาลได้เข้ามาตรวจสอบว่าเนี่ยคุณประกาศมา3เดือนแล้ว5เดือนแล้ว6เดือนแล้วมันไม่ฉุกเฉินแล้วครับ มันไม่มีความฉุกเฉินอะไรเหลืออีกแล้วสถานการณ์มันคลี่คลายไปหมดแล้วให้องค์กรตุลาการเข้ามาตรวจสอบตรงนี้และสามารถยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้ นะครับแต่ระบบพรก.ปี48ไม่ได้พูดเรื่องนี้เอาไว้นะครับประเด็นปัญหาข้อนี้เองมันส่งผลอย่างไรครับมันส่งผลว่า ถ้าคุณเจอนายกรัฐมนตรีบ้าอำนาจ คุณเจอนายกรัฐมนตรีที่อะไรนิดอะไรหน่อยวุ่นวายนิดวุ่นวายหน่อยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลย พอประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเสร็จเขาก็มีอำนาจทุกอย่างสภาตรวจสอบไม่ได้ เอาเข้าครม.ผ่านสภาเข้ามาถ่วงดุลไม่ได้มีคนไปฟ้องศาลศาลก็ตรวจสอบตรงนี้ไม่ได้เขาก็จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ1เดือนต่อ1เดือนต่อ3เดือนต่อ3เดือนต่อไปเรื่อยๆกรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่ปี48ครับต่อมาเรื่อยๆทีละ3เดือน3เดือน3เดือนจนวันนี้ปี63ยังไม่เลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลยครับ มันก็เลยย้อนแย้งกันครับฉุกเฉินมันหมายถึงว่าในช่วงเวลานี้ฉุกเฉินนะ มันไม่ควรจะยาวถูกไหมครับแก้ไขปัญหาเป็นจุดนี้ก็จบแต่ทำไปทำมากรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มันคือสภาวะฉุกเฉินแบบถาวรนี่มันคือสภาวะยกเว้นแบบถาวร เช่นเดียวกันเรื่องโควิด เราออกมาตั้งแต่กี่เดือนแล้วครับต่อไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ถามดูสิครับว่าอ้าวแล้วตอนนี้ทำไมมันต้องใช้อำนาจพิเศษตามพรกฉบับนี้ในการจัดการอีก ถูกไหมฮะเราใช้ชีวิตเหมือนระบบปกติเลยนี่คือปัญหาของการประกาศการฉุกเฉินที่ไม่มีสภาไม่มีศาลคอยตรวจสอบ ทำให้นายกรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายบริหารประกาศแล้วไปได้เรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจมากเรื่อยๆแล้วในท้ายที่สุดเกิดเจอนายกรัฐมนตรีบ้าอำนาจลุแก่อำนาจเขาเอากฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือในการยึดอำนาจให้ตัวเองแต่เพียงผู้เดียวก็ได้ ปัญหาประการที่2ครับเมื่อประกาศการฉุกเฉินแล้วเจ้าหน้าที่ต่างๆก็จะมีอำนาจ ออกประกาศคำสั่งออกมาตรการต่างๆเต็มไปหมดแล้วอำนาจเหล่านี้มันจะละเมิดสิทธิเสรีภาพมากกว่าระบบปกติ เมื่อ เจ้าหน้าที่หัวหน้าศูนย์ที่รับหน้าที่จัดการสถานการณ์ฉุกเฉินออกคำสั่งอะไรไปแล้วมันตรวจสอบถ่วงดุลไม่ได้ครับ เพราะอะไรฮะเพราะพรก.ปี 48 บอกว่าการใช้อำนาจตามประกาศการฉุกเฉินทั้งหมด ไม่ให้เอากฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี 39 และกฎหมายศาลปกครองมาใช้หมายความว่าเอาไปโต้แย้งกันที่ศาลปกครองไม่ได้ สมมุติ หัวหน้ากอรช.ตอนนี้นะครับออกคำสั่ง ห้ามเดินทางออกคำสั่งปิดเว็บไซต์ออกคำสั่งปิดสื่อ เราไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นระบบปกติเราก็จะไปโต้แย้งฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งปิดสื่อคำสั่งห้ามต่างๆที่ศาลปกครองและศาลปกครองก็จะวินิจฉัยแต่กรณี ออกคำสั่งตามพรก. 48 ฟ้องศาลปกครองไม่ได้ แล้วจะไปศาลไหนฮะก็ไปศาลยุติธรรม แนวคำพิพากษาเดิมของศาลยุติธรรมที่ผ่านมาเนี่ยมักจะบอกกันว่า 1. ผู้ฟ้องไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ได้ถูกกระทบสิทธิ์ฟ้องไม่ได้หรือ 2. ยกฟ้องเลยบอกว่านี่เป็นดุลพินิจของฝ่ายบริหารนะครับเพิ่งมาระยะหลังเนี่ยศาลเริ่มรับฟ้องมากยิ่งขึ้นนะครับแต่รับฟ้องไปแล้วนะครับก็ต้องไปรอลุ้นว่าจะมีการสั่งคุ้มครองชั่วคราวไหมนะครับหรือศาลจะ ยอมนะครับตัดสินเพิกถอนประกาศคำสั่งต่างๆที่ออกมาโดยอาศัยอำนาจตามพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินหรือไม่อย่างไร นะครับนี่คือสภาพปัญหาของมันนะทีนี้ลองมาดูกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีปิดสื่อปิดเว็บไซต์ ถ้าเราลองดูเนี่ยคำสั่งนะครับ หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงที่ 4/2563 นะเรื่องให้ตรวจสอบและให้ระงับการออกอากาศรายการที่มีลักษณะตามข้อ 2 ของข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 ประกอบมาตรา 11 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 เรื่องนี้คืออะไรครับ พลเอกประยุทธ์ประกาศการฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามมาตรา 11 ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพลเอกประยุทธ์ก็อาศัยมาตรา 9 ออกข้อกำหนดออกมาข้อกำหนดที่ว่านั้นก็คือบอกว่า นะครับข้อ2นะครับบอกว่า ห้ามเสนอข่าวจำหน่ายหรือทำแพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดรวมตลอดทั้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ บรรดาที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนในทั่วราชอาณาจักร นะครับ ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบศูนย์จัดการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะฮะกอรชเนี่ยนะครับท่านก็เลยอาศัยอำนาจตามข้อกำหนดข้อนี้แหละไปออกคำสั่งที่ 4/2563 ขึ้นมาครับ แล้วก็ออกมาครับเนื้อความบอกว่า เนื่องจากปรากฏว่าได้มีการออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาสาระที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทางโทรทัศน์ ด้วยการนำเสนอเนื้อหารายการบางส่วนของ Voice TV และหรือสื่อสังคมออนไลน์อันได้แก่ Voice TV ประชาไทย .com The Reporter The Standard และเยาวชนปลดแอก Free Youth จึงอาศัยอำนาจตามความในข้อ 2 ของสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงจึงให้ สำนักงานกสทช.และกระทรวงดิจิทัลดำเนินการเพื่อการตรวจสอบและให้ระงับการออกอากาศรายการ หรือระงับการทำให้แพร่หลายหรือลบข้อมูลคอมพิวเตอร์แล้วแต่กรณีตามหน้าที่และอำนาจ คำสั่งฉบับนี้คืออะไรครับ คือคำสั่งที่ หัวหน้าผู้รับผิดชอบสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย สั่ง ไปที่กสทช.สั่งไปที่กระทรวงดิจิทัลหรือ DE บอกว่าเองจงไปดู Voice TV ประชาไทย The Reporter The Standard และ Free Youth 5 เจ้านี้ Voice TV ประชาไทย The Reporter The Standard และ Free Youth ไปดูซิ ว่าข้อความที่เขาเผยแพร่เป็นอย่างไร แล้วก็ดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมาย ทีนี้ เขาดูแล้ว เขาดำเนินการยังไงครับ ทางกระทรวงดิจิทัลก็ไปใช้พรบคอมพิวเตอร์พระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เข้ามา อาศัยอำนาจตามมาตรา 20 นะครับมาตรา 20 บอกว่าในกรณีที่เจ้าหน้าที่เห็นว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ที่ผิดพรบคอม ผิดปอาญาหมวดความมั่นคงผิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาผิดกฎหมายอื่นที่มีลักษณะขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนถ้าเห็นแบบนี้ ก็ให้เสนอเรื่องต่อคณะต่อตัวรัฐมนตรีกระทรวงดี ถ้ารัฐมนตรีให้ความเห็นชอบก็จะเอาไปฟ้องให้ศาล สั่งปิดหรือสั่งลบข้อมูลต่างๆในคอมพิวเตอร์นั้น นะครับเพราะฉะนั้น หากสั่งปิดสั่งลบแล้วไม่ทำหากศาลสั่งปิดหรือสั่งลบแล้วไม่ทำ ก็จะมีโทษนะครับปรับไม่เกิน 200,000 หรือปรับไม่เกินวันละ 5,000 บาทจนกว่าจะทำตามที่ศาลสั่ง นะครับนี่คือโทษที่กำหนดเอาไว้นะทีนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับลองมาทำความเข้าใจดูนะครับที่บอกว่าจะปิดเว็บปิดสื่ออะไรกันเนี่ยปรากฏว่าคุณไม่ได้อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินปิดเว็บปิดสื่อนะฮะ ไม่ได้อาศัยอำนาจตามพรกครับ แต่ไปใช้กฎหมายคอมพิวเตอร์และจะไปใช้กฎหมายของกสทช.ในการปิดสื่อ นะครับไม่ได้ใช้พรกฉบับนี้ในการปิด ถามว่า มีอำนาจปิดเลยไหมครับมีนะครับแต่ไม่ใช้ฮะ แต่กลับไปสะกิดกสทช.ไปสะกิดกระทรวงดิจิทัลบอกปิดให้หน่อย ถ้าเห็นว่าผิดช่วยเอาไปปิดให้หน่อย หมายความว่าจริงๆแล้วระบบปกติมันมีอยู่นะฮะระบบปกติมันมีอยู่คือกสทช.คุณก็มีใช้ระบบกฎหมายของกสทช.ไป เรื่องของคอมพิวเตอร์กระทรวงดีก็เป็นคนรับผิดชอบไปมันมีกฎหมายของมันอยู่แล้ว แต่พรก.โผล่เข้ามาตรงไหนข้อกำหนดที่ออกตามพรก.โผล่มาตอนไหนคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโผล่มาตอนไหนคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบเนี่ยทำหน้าที่แต่เพียงชี้เป้าครับ ชี้เป้าครับว่าไอ้5เจ้าเนี้ยมันมีปัญหา ไอ้5เจ้านี้มีปัญหาดังนั้นขอให้กสทช.และ DE ไปจัดการให้หน่อย น่าสงสัยไหมครับ ทำไมไม่สั่งปิดเองครับ คุณมีอำนาจตามข้อกำหนดอยู่แล้วนะครับอยากปิดปิดได้เลยนะแต่ไม่ปิดครับ ยืมมือกสทช.ยืมมือ DE แล้วก็ไปยืมมือศาลอีกทีหนึ่งเพื่อให้ศาลสั่งปิดให้ นี่คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ทีนี้พอไปใช้กระบวนการ ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นะครับกระทรวง DE ก็เลยอ้าวในเมื่อ หัวผบตร.สั่งมาแบบนี้แล้วก็เลยไปนั่งส่องดูและกระทรวง DE ก็ตัดสินใจว่าจะขอสั่งปิดก็ใช้กระบวนการตามพรบคอมพิวเตอร์ ทำคำสั่งขึ้นมาทำเรื่องขึ้นมารวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วก็ไปส่งศาล เดชะบุญนะครับว่าศาลวันนี้พิจารณาแล้วยกคำร้องครับบอกว่ายังไม่เข้าข่าย นะครับยังไม่เข้าข่ายจึงยังไม่ต้องปิด นี่คือกระบวนการที่ผ่านมานะปัญหาเนี่ยนะครับให้ต้องขบคิดพิจารณามันมีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่1คือ หัวหน้าผู้รับผิดชอบในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยคุณมีอำนาจตามข้อกำหนดที่ต้องปิดได้เองนะฮะถ้าคุณเห็นว่าปิดได้คุณก็ปิดได้เองแต่คุณไม่ทำคุณยืมมือคนอื่นปิด นะยืมมือกฎหมายอื่นปิด นะครับข้อที่2ต่อให้คุณไปยืมมือคนอื่นปิดตามกฎหมายอื่นต้องเน้นย้ำให้ชัดนะครับนี่คือการปิดตามกฎหมายปกติไม่ได้ปิดตามพรกฉุกเฉินนะ ปิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์ปิดตามกฎหมายกสทช.นะครับดังนั้นอำนาจพิเศษอะไรต่างๆที่คุณจะใช้กันในพรก.มาใช้กับพวกนี้ไม่ได้ อำนาจพิเศษตามพรก.จะใช้ก็ต่อเมื่อเนี่ยนะฮะผบ.ตร.ปิดเองครับ แต่ในเมื่อคุณไม่ปิดเองคุณไปให้กระทรวงดีปิดกสทช.สั่งปิดไปขอให้ศาลสั่งปิด อย่างนี้ต้องไปใช้กฎหมายของเขา นะครับคือใช้กฎหมายกสทช.ใช้กฎหมายคอมพิวเตอร์ นะครับ ประเด็นปัญหาข้อที่3คือ กรณีนี้ ศาลซึ่งควรจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลรีวิวแต่ทำไปทำมาตามกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยทำให้ศาลต้องกลายมาเป็นคนสั่งปิดเสียเอง นะครับมันเลยเป็นลูกระนาดครับ อยาก ผู้รับผิดหัวหน้าผู้รับผิดชอบ หัวหน้าผู้รับผิดชอบนะครับอยากปิดใจจะขาดอ่ะไม่ปิดเองไปสะกิด ให้กสทช.กับกระทรวงดีชี้เป้าเห็นว่าไอ้5เจ้าเนี่ยควรปิดไอ้พวกนี้ก็ไปใช้กฎหมายของตัวเองซึ่งกฎหมายของตัวเองก็ไม่ได้ให้พวกนี้ปิดแต่ไปให้ศาลปิด เห็นไหมครับมากันเป็นทอดๆแบบนี้นะฮะนี่คือระบบกฎหมายที่มันเพี้ยนกันไปหมดซ้อนกันไปกับซ้อนกันมาโดยใช้กฎหมายหลายฉบับ นะครับสมมุติ เอาละสมมุติว่าปิดไม่ได้ศาลยกคำร้องปิดไม่ให้ปิดนะครับ เกิดวันดีคืนดีท่านผบ.ตร.บอกอ้าวอย่างนี้ผมใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินผมปิดเองเลย ผมใช้อำนาจตามมาตรา11ปิดเองเลยครับคราวนี้ทีนี้ถ้าปิดขึ้นมาเนี่ยปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นครับ บรรดาสื่อที่ถูกปิดจะฟ้องอะไรก็ต้องไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งปิดที่ออกมาโดยผบ.ตร.คนนี้ นะครับฟ้องไปที่ศาลปกครองได้ไหมครับฟ้องไม่ได้ครับเพราะกฎหมายพรกยกเว้นอำนาจศาลปกครองไว้แล้ว ต้องฟ้องไปที่ศาลยุติธรรมอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องไปรอลุ้นว่าศาลยุติธรรมจะยอมเพิกถอนนะครับประกาศคำสั่ง ปิดเหล่านี้ได้หรือไม่ นะครับนี่คือสภาพการทางกฎหมายที่มันเป็นอยู่นะครับดังนั้นเรามาสรุปตรงนี้ว่าตัวพระราชกำหนด48ก็มีปัญหาในตัวมันเองนะครับการใช้กฎหมายฉบับนี้ก็มีปัญหาในตัวมันเองคือตอนนี้สถานการณ์มันไม่ได้เข้าข่ายเรื่องฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงแต่ก็จะใช้กันนะครับแล้วยังไปหยิบยืมเอากฎหมายพิเศษฉบับอื่นมาใช้ร่วมกันอีกมันเลยสับสนโอลหม่านกันไปหมด นะครับจนมาถึงตอนนี้ก็ต้อง ชื่นชมนะครับศาลนะครับที่มีคำวินิจฉัยเมื่อตอนเช้านะครับยกคำร้องทิ้งนะครับโดยการบอกว่ายังไม่เข้าข่ายนะครับแต่อย่างน้อยๆพอเราเห็นคำสั่งที่ผบ.ตร.ลงนามฉบับนี้มาแล้วมันส่อนัยยะอะไรบางอย่างบางประการอยู่เหมือนกันนั่นก็คือว่าในสายตาของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย เขาชี้เป้า5เจ้าไว้เรียบร้อยแล้ว Voice ประชาไทย The Reporter The Standard และเยาวชนปลดแอก การชี้เป้าไว้5เจ้านี้ถ้า5เจ้านี้ใจไม่แข็งพอนิ่งไม่พอแข็งแกร่งไม่พอเกิดกลัวว่าตัวเองจะต้องโดนอะไรไม่กล้ายืนหยัดต่อ เลยเลือกเซ็นเซอร์ตัวเองคราวนี้ก็ยุ่งอีกนะครับ นี่คือผล โดยปริยายที่เกิดขึ้นจากการออกคำสั่งชี้เป้าสื่อ5ราย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็เชื่อมั่นว่าสื่อทั้ง5รายที่อยู่ในนี้ จะยืนยันการใช้เสรีภาพของตนเองต่อไปเพราะการนำเสนอข่าวต่างๆที่ออกมาทั้งหมดไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิดที่บอกว่า เป็นการ เผยแพร่นะครับเพื่อทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินทั้ง5รายนี้ไม่ได้ทำ เช่นนั้นนะครับขอให้ทั้งสื่อทั้ง5รายนี้ยืนหยัดในการใช้เสรีภาพสื่อสารมวลชนต่อไปภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้อำนาจรัฐที่มีมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมสื่อสารมวลชน เป็นปราการด่านสำคัญครับในการ ใช้เสรีภาพสื่อนะครับแล้วก็เปิดเผยเอาข้อเท็จจริงออกมา